ประธานมวยลาวอัดคลิปขอโทษประเทศไทย ปมวิจารณ์มวยไทยก๊อปปี้กุนขแมร์ จากกรณีที่นายสายสมรชัยสอนประธานสหพันธ์มวยลาวแห่งประเทศลาว ได้มีการออกมาพูดว่ามวยไทยเลียนแบบกุนขแมร์ซึ่งคำพูดดังกล่าวทำให้เกิดดราม่าและสร้างความไม่พอใจให้กับชาวไทยเป็นอย่างมาก และนอกจากนี้คำพูดดังกล่าวยังเป็นการสนับสนุนชาวกัมพูชาที่พวกเขาเคลมว่ามวยไทยมีต้นกำเนิดมาจากกุนขแมร์ ซึ่งล่าสุดนะครับทางด้านนายสายสมรได้มีการออกมาถ่ายคลิปวิดีโอชี้แจงประเด็นดังกล่าวผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยได้มีการกล่าวขอโทษประเทศไทยและยอมรับว่าเรื่องดังกล่าวที่ตนแสดงความคิดเห็นนั้นเป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำเป็นอย่างยิ่ง
ຂ້າພະເຈົ້າຮູ້ສຶກສຳນຶກຜິດ ແລະ ຮູ້ສຶກເສຍໃຈຕໍ່ເຫດການດັ່ງກ່າວທີ່ເກີດຂຶ້ນ ໂດຍໄດ້ໃຊ້ຄຳເວົ້າແບບກົງໄປກົງມາຫຼາຍຢ່າງ
โดยนายสายสมรได้กล่าวว่า สวัสดี ผมจะขอออกมาชี้แจงปัญหานี้ ภายหลังจากที่ผมได้แถลงข่าวผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ใช้คำพูดที่ไม่ดีออกมา ตามอารมณ์ความรู้สึกของตนเองในตอนนั้น ผมขอรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ดังกล่าวแต่เพียงผู้เดียว และขอโทษสหพันธ์มวยไทยนานาชาติ และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นไทยหรือสปป.ลาว นี่คือความรู้เท่าไม่ถึงการ และขอสัญญาว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกในอนาคต ขอให้ทุกฝ่ายให้อภัย ซึ่งจากเรื่องราวดังกล่าวนะครับ สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆของทางสปป.ลาว และรวมถึงทางไทยก็ได้มีการแชร์เรื่องราวนี้ และก็ได้มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นของทั้งชาวไทยและชาวสปป.ลาวเป็นจำนวนมาก โดยท่านแรกครับเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ขอบคุณท่านมากที่ทำให้เราคนไทยได้รู้และเข้าใจในเจตนา ทัศนคติและการกระทำที่พวกท่านสั่งสอนลูกหลานชาวลาวให้มองว่าไทยเป็นศัตรูมาตลอด ซึ่งต่างจากไทยที่ไม่เคยคิดเช่นนั้นเลย ขณะนี้เรารู้แจ้งแล้วว่าจะไม่ให้อภัยโดยเด็ดขาด นอกเสียจากว่าชาวลาวจะได้คณะผู้นำใหม่ที่แสดงให้เห็นว่าจะไม่มีอคติต่อคนไทยอีกต่อไปโปรดเข้าใจตรงกัน ในขณะที่ท่านต่อไปครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า แต่ก่อนผมมีความรู้สึกเห็นใจคนลาวที่มาทำงานในไทย แต่ตอนนี้ผมเริ่มมองแบบไม่ไว้ใจคนลาวแล้ว เพราะเหมือนในใจลึกๆของคนลาว เขาไม่จริงใจกับเรา ผมคิดว่าคนลาวที่เป็นคนชั้นนำน่าจะมีความคิดเห็นเหมือนท้าวสายสมรที่ไม่ชอบไทย ดังนั้นเขาเลยปั่นคนลาวให้ไม่ชอบไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ตอนด่าตั้งโต๊ะแถลงข่าว ตอนมาขอโทษทำไมไม่ตั้งโต๊ะแถลงข่าวขอโทษเหมือนตอนด่าล่ะ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ เวลาด่าไทยพูดยืดยาว เวลาขอโทษพูดไม่ถึงนาที คงคิดว่าท่านทำหน้าที่ขอโทษเสร็จสิ้นไปแล้วสินะ คนไทยจำได้ดีว่าท่านพูดอะไรไว้บ้าง มันจะเป็นประวัติศาสตร์ที่บันทึกชื่อท่านไว้ในวงการมวยไทย ที่ไม่มีวันลบเลือนไปจากความทรงจำของคนไทย ความรู้สึกที่เสียไปแล้ว ยากที่จะกลับมาเหมือนเดิม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ในนามของคนไทยคนหนึ่ง ในกรณีที่ท่านออกมาขอโทษ ถือว่าเป็นความกล้าของท่าน ถึงแม้ว่ามันอาจจะช้าหรือเป็นคำสั่งของใครก็ตาม ดังนั้นจึงโทษคนไทยไม่ได้ที่ความรู้สึกดีๆต่อคนลาวจะไม่เป็นเหมือนเช่นก่อน คนไทยมองคนลาวเป็นชนชาติพันธุ์เดียวกัน แต่ถูกต่างชาติล่าอาณานิคมแบ่งแยก ตอนนี้แยกกันอยู่ และคนไทยก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใย อย่างเช่นเหตุการณ์เขื่อนแตก คนไทยก็ไปช่วยเหลือสุดกำลังเป็นชาติแรก แต่ก็มีข่าวว่าเจ้าหน้าที่ลาวหรือว่าคนลาวโกงราคานักท่องเที่ยวไทยอยู่ตลอด และล่าสุดกรณีกุนขแมร์ก็กลับไปเข้าข้างเขมรที่มีแต่แอบอ้างใส่ร้ายไทย นี่เข้าขั้นการเนรคุณ จนคนไทยเกินจะรับได้อีกต่อไป ต่อจากนี้ต่างคนต่างอยู่และการค้าขายยังเป็นปกติ ไม่แน่นานๆไป คนไทยใจดีจะค่อยๆลืมเลือนและกลับมาช่วยเหลือกันเช่นเดิม แต่ว่าคงจะต้องใช้เวลา แต่เกรงว่าเมื่อวันนั้นมาถึง คนลาวอาจจะถูกคนจีนเข้ามาปู้ยี่ปู้ยำ จนประเทศลาวเหลวแหลก ประเทศลาวอาจจะเจริญขึ้น แต่ว่าคนลาวจะเป็นชนชั้นแรงงานระดับล่าง แค่คิดยังรู้สึกอดสูแทน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ นอกจากปากจะพูดแบบไม่คิดแล้ว การทำงานของสมองยังชักช้าอีกด้วย เพิ่งจะนึกได้เหรอว่าสิ่งที่คุณกระทำมันส่งผลกระทบต่อประชาชนลาวแค่ไหน แต่ตอนนี้คงจะสายเกินไป คนไทยไม่สนใจแล้ว มันคือการผลักมิตรให้กลายเป็นศัตรู ก็ขอให้อยู่ตามยถากรรม ต่างฝ่ายต่างอยู่ อย่ามาเกี่ยวข้องกันน่าจะเป็นการดี คนไทยอยู่ได้อย่างสบายๆ โดยไม่จำเป็นต้องมีคนลาวเข้ามาอาศัยอยู่ในแผ่นดินไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า คำขอโทษควรพูดออกมาจากใจ ไม่ใช่อ่านตามสคริปต์ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ขอโทษแต่คำพูด ไร้การไหว้ ไม่มองไม่สบตา ปฏิกิริยาของสายสมร ขอโทษแค่ลดความกดดันเท่านั้น ไม่ใช่ความสำนึกผิดจากใจ ที่หลังจำ จำยันลูกหลานเลย เล่นผิดที่ผิดทาง ผิดคน ชีวิตก็เปลี่ยน ล้อเล่นกับความรู้สึกคนไทยทั้งประเทศ ประเทศลาวตอนนี้จบเกมสนิท ไม่ควรให้อภัยเด็ดขาดสำหรับคนคนนี้ คนเดียวจริงๆที่เลือกข้างผิด มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ควรจะมีการลาออกให้คนอื่นเป็นแทนมันจึงเหมาะสมกับความสำนึกรับผิดชอบ ตอนแรกเต็มไปด้วยอคติต่อคนไทยแต่พอเสียผลประโยชน์ก็จะกลับมาขอโทษควรลาออกไปซะให้คนใหม่ๆเข้ามาทำแทนจะดีกว่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ขอสื่อสารไปทางฝั่งลาวว่าคนไทยจะไม่รับคำขอโทษการสำนึกผิดมันต้องมาเร็วกว่านี้นี่ประเทศของคุณได้รับผลกระทบทุกส่วนจึงมาบีบบังคับคุณให้ออกมาขอโทษ คุณทำไปเพราะเสียไม่ได้ขอให้คุณขอโทษต่อประเทศคุณด้วยการลาออกเป็นการรับผิดชอบและต่อไปนี้คนไทยทุกคนต้องตระหนักแล้วว่าไม่ควรใจดีหรือจริงใจต่อประเทศคุณ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ยิ่งทำแบบนี้ยิ่งไม่ให้เกียรติกันและไม่แสดงถึงความจริงใจ ควรต้องมีการแถลงข่าวขอโทษอย่างเป็นทางการมีการทำหนังสือขอโทษไปยื่นสถานทูตไทยประจำประเทศลาวเพื่อแสดงความจริงใจดีนะที่ไม่อัดคลิปในส้วมขี้ไปด้วยอัดคลิปไปด้วย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ไม่น่าจะทันแล้วนะจะให้อภัยหรือไม่ลองไปถามคนลาวหรือว่านักมวยลาวที่ได้รับผลกระทบที่เขานั้นได้เสียหายไปแล้วพวกนั้นเขาจะให้อภัยคุณหรือเปล่า คนไทยไม่เป็นอะไรหรอกยังอยู่ดีกินดีสบายๆไม่มีผลกระทบอะไรเลย ทีหลังหัดคิดยาวๆก่อนทำแล้วจะนำชาติเจริญไม่อย่างนั้นเวลาที่มีผลกระทบอะไรท่านก็รับผิดชอบไม่ได้เป็นถึงผู้หลักผู้ใหญ่กันแล้ว เอาละครับเราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของท่านนี้นะครับโดยเขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า คงเห็นผลกระทบแล้วถึงได้ออกมาขอโทษออกมารับผิดชอบตอนนี้ประเทศไทยเห็นไส้เห็นพุงหมดแล้วความรู้สึกดีๆก็หมดไปแล้ว ครับผมและนั่นก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งจากความคิดเห็นของคนไทยและคนสปป.ลาวที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น ต่อกรณีที่ประธานมวยลาวออกมาขอโทษในครั้งนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ